สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ้อกันกับ YouTube ช่องอนุรักษ์บัวศรีนะครับ หรือว่าใน Facebook กะสุบินน้อย 100% มื้อนี้ผมสิมาห่อกล้วยครับพี่น้องครับ ก็นี่เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ หลังบ้าน ผมว่ามะนาวหน่อไม้ครับ ใกล้สิสุกแล้วล่ะ หวานหวานสุกหน่อยหนึ่ง ลองเอาไปบ่มเบิ่ง กินกับข้าวแซ่บแซ่บ เป็นปีแรกครับ ปลูกได้ปีหนึ่งเป็นเลย กระดกแหน่อยู่ พาเบิ่ง โอ้ย บักนาว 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 อันนี้บักสีดาครับ บักสีดา จักเป็นหยังห่อไว้ก็มีแต่เน่า เน่าถิ่มเบิด หน่วยบ่ใหญ่คือเก่า บ่ได้ใส่ปุ๋ยคือใดดอก บักนาวครับ เป็นตลอด ก็บ่ใส่เนี่ยครับ น้ำจากการล้างถ้วยแหน่ ซักผ้าแหน่ ให้มันไหลลงมาเนี่ยครับ มันชุ่มอยู่ตลอด เราก็ใส่ปุ๋ยเอาเรื่อยๆ ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นก็เป็นหน่วยอยู่ตลอดครับ ก็ได้กิน นาวมีอยู่สามต้น ต้นสี่เป็นบักนาวบ้าน บ่เป็นหน่วยจักเทื่อ ไฮไลท์อยู่นี่ครับมื้อนี้ นี่กำลังถอกอีกครับ เครือหนึ่ง ปีของกระสอด เดี๋ยวพาเบิ่งไกลๆเด้อครับ นี่ครับ ไฮไลท์ กล้วยหอมทอง ค่ะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมีไก่ ต้มไก่มาเอาเด้อค่ะ หัวบักใหญ่ครับ ไฮไลท์ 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 บ่าวอนุรักษ์สิห่อด้วยกระสอบ ห่อไว้หยังติ หนึ่ง บ่าวอนุรักษ์ก็บ่มีความรู้ดอก เบิ่งในยูทูบเพิ่นว่าห่อแล้วผิวมันสิงาม สอง ป้องกันแมลงมาเจาะมากิน กะน่าสิแม่นครับ เพราะว่านี่เริ่มเห็นนกขมิ้นมาเฮ็ดฮังใส่แล้ว เป็นกล้วยหอมทองนะครับ ที่แบบกับเขาขายในเซเว่นหน่วยเหลืองๆ นะครับพี่น้อง เพิ่งเป็นปีแรก บ่าวอนุรักษ์ก็เลี้ยงหน่อ เลี้ยงลูกมันไว้ลูกหนึ่งนี่ครับ บ่าวอนุรักษ์บ่เลี้ยงหลาย เบิ่งจากเพิ่นปลูกกล้วย เบิ่งจากช่องบ่าวหนองบัว เพิ่นไปเฮ็ดงานปลูกกล้วยอิสราเอล เพิ่นนี่ บ่าวอนุรักษ์ก็เลยลองเฮ็ดนำเพิ่น แต่ว่าบ่าวอนุรักษ์เฮาบ่ได้ปลูกหลายเป็นร้อยไร่พันไร่คือเพิ่น เพิ่นเลี้ยงแม่ละลูกเนาะครับเนาะ นี่ ต้นใหญ่นี่เขาเอิ้นแม่มัน ต้นหน่อมันนี่เขาเอิ้นลูกมัน บ่าวอนุรักษ์ก็สิเลยว่าสิเฮ็ดแบบว่า เอาแม่หนึ่งจักสองถึงสามลูก หรือว่าแม่หนึ่งสองลูก ลูกก็ให้ไล่เรียงกันขึ้นนะครับ คือนี่ตัวผู้ดำๆ อยู่หม่องมือบ่าวอนุรักษ์ซี้นะครับ ให้มันเฉลี่ยขึ้น กะว่าตัดแม่มัน ตัวนี้ก็ ตัวลูกมันนี่ก็ นี่ครับ ตัวลูกมันนี่ ตัวนี้ก็ให้มันใกล้ออก ออกปีหรือว่าถอก ตัวผู้ดำๆนั่นก็ ให้มันใหญ่ขึ้น สูสีตัวนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ตีครับพู้นน่ะ นับเบิ่งแล้วอยู่ประมาณ1หน่อ2หน่อ3หน่อ10กว่าหน่อครับบ่าวอนุรักษ์ก็ต้องเลือกหน่อใหญ่ๆไว้ นะครับ ปกติมันก็สิใหญ่แล้วล่ะครับ หน่อใหญ่ๆนี่น่าจะใหญ่พร้อมกันกับ ต้นนี้แหละล่ะแต่ว่าไก่ครับ ไก่มันมาตอด ถ้ามันใหญ่ขึ้นมาก็สิได้เลือกหน่อไว้จัก2หน่อ เลือกลูกมันไว้จัก2ลูกซุมนี้ก็สับถิ้มครับ สับให้มันฮอดใจมันเลยมันจั่งสิบ่ขึ้น เราก็เลี้ยงไปเรื่อย มีอยู่สองเครือ นะครับเครือนั่นไกลๆนั่นเป็นเครือกล้วยน้ำว้าครับกล้วยน้ำว้า กล้วยหอม อยู่นี่ก็มีอีกนะครับกล้วยหอม หอมทองหอมทอง บักละมุดบ่าวอนุรักษ์ก็เก็บไปกินหวานๆครับมันกำลังเป็นอีก กล้วยหอมทองตัวนี้ต้นนี้ถอกแล้วครับบางหันนี่มันบ่ค่อยสมบูรณ์บ่ถึงน้ำเนาะถอกได้5หวีลมมาบัดเดียวว่านมีดตัดครับขาดปัดเลยแต่ว่าก็มีหน่อเพิ่นขึ้นอยู่ประมาณ3หน่อ4หน่อบ่าวอนุรักษ์ก็สิตัดออก2หน่อให้มันขึ้น2ต้นเลี้ยงไว้เรื่อยนะครับ เป็นการเลี้ยงลูกเขาเอิ้นให้แม่เลี้ยงลูก ตัวนี้ นี่บ่าวหนองบัวเพิ่นขออนุญาตเด้อครับเด้อบ่าวหนองบัวเพิ่นแนะนำมาผมเบิ่งช่อง YouTube ของเพิ่นว่า ตัดกล้วยอย่าตัดจำนะครับตัดสูงๆไว้เห็นเปื่อยแม่นความเพิ่นอีหลีครับมันเปื่อยก็สิเป็นน้ำเน่าลงไปมันเป็นปุ๋ยบั่นซุมลูกมันลูกหยังนี่หน่อมันนี่ล่ะ มันก็สิใหญ่ งามนะครับเราก็บ่ต้องได้ใส่ปุ๋ยหลาย บักนาวบ่าวอนุรักษ์ ข้างทางผมเป็นกกผักติ๋วครับผักติ๋วผักขาเดี๋ยวบ่าวอนุรักษ์พาย่างไปเบิ่งใกล้ๆ ผักติ้วผักขานี่ครับ ก็พอได้เก็บใส่แกง บักนาวนี่บ่งามปานใดครับบ่าวอนุรักษ์สิไปซื้อปุ๋ยมาใส่อยู่ดอก ซื้อปุ๋ยมาใส่บ่ค่อยดกปานใดเที่ยวก่อนดกครับเพราะว่าบ่าวอนุรักษ์จำได้บ่ได้ใส่ปุ๋ยโดนละ มีมะม่วง ก็พอได้กินพอได้อยากนะครับปลูกไว้ให้กินเอง อันนี้ก็เป็นบ่อปลาดุก บ่อปลาดุก อยากก็จับขึ้นมาป่นบ่าวอนุรักษ์เลี้ยงไว้หาอยาก บ่อยากก็บ่กินมะม่วง เอามะม่วงไว้ นี่ครับเห็นบ่อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าบ่าวอนุรักษ์สิเลี้ยงลูกมันไว้สองหน่อหรือว่า2ลูก นะครับเพราะว่าถ้าตามหลักเขาเลี้ยงไว้แม่หนึ่งลูกหนึ่ง นะครับแต่ว่าเขาปลูกเป็นระบบอันนี้เนาะอันนี้เขาปลูกบ้านๆเฮ็ด กินเองเขาซื่อเนาะ บ่ต้อง ไปตามทฤษฎีปานใด ต้นละ2ลูกก็พออันนี้เป็น บักทันนมสดครับเพิ่นว่า ตอนบ่าวอนุรักษ์ซื้อมาหน่วยมันใหญ่ส่ำกำปั้นพู้นเดะ มันติดต้นมันมานี่ครับ ติดต้นมันมาสองหน่วย แต่ว่าบาดนี้บ่าวเพิ่นว่าปลูกใส่กระถาง บ่าวอนุรักษ์มาปลูกเบิ่ง มันเป็นหน่วยอีหลีแหมครับ เป็นหน่วยอีหลี นี่ครับ เห็นหน่วยมัน หน่วยบักใหญ่ เบิ่งบ่าวอนุรักษ์เปิดให้เบิ่ง นี่ครับ นี่ ซุมมันสมบูรณ์ แต่ว่าบาดนี้นี่ โอ้ย ตายบ่บาดนี้ ง่าหักครับ แม่มึงเอ้ย กะย้อนมันบ่ใหญ่ล่ะแม่ นี่ครับ จักหน่วยแล้วนี่ ห้าหกหน่วยง่าหัก โอ้ย บ่าวอนุรักษ์ไปเอามีดมาตัดก่อนครับ เอา ครับ เบิ่งไปเรื่อยๆ ง่านี่เป็นมะม่วงมันนะครับนี่ เขียวเสวย ง่านี่เป็นเจ็ดหน่วยครับ เขียวเสวย อยู่นี่มีอยู่สาม สี่ ห้า สี่ ห้า อยู่ข้างล่างอีกหน่วยหนึ่งครับ หก ตอนนี้ที่เจ็ดบ่าวอนุรักษ์เด็ดไปซิมแล้ว ใส่ได้ครับ ใส่ได้ มันอยู่ หวานอยู่ ไฮไลท์เฮาอยู่พุ้นล่ะครับมื้อนี้ บ่าวอนุรักษ์สิห่อกล้วย ห่อกล้วยนะครับ กล้วยหอมทอง เอา คลิปนี้พอส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เดี๋ยวครับ สิใส่ปุ๋ยบักสีดานำ เป็นบ่งามครับ ใบกระพ่อนกระแมงน้ำก็หดอยู่ น่าสิบ่ได้ปุ๋ยล่ะ หน่วยบักสีดาห่อไว้ก็บ่ใหญ่ครับ ปกติใหญ่เด้ครับ ใหญ่เป็นสีดาหวานพิรุณ มีเม็ดหน่อยหนึ่ง คันสิว่าไร้เม็ดก็บ่แม่น มีอยู่หน่อยหนึ่ง แต่ว่าหน่วยใหญ่หวานครับ เนี่ยบ่ใหญ่ครับนี่ บ่ทันส่ำฮอดกำปั้น ส่ำนี้ก็เกือบส่ำกำปั้น เน่าเป็นหยังบ่ นะครับ บ่าวอนุรักษ์ก็บ่ฮู้กัน เอา โอเคครับ คลิปนี้พอส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับพี่น้อง ฝากติดตามบ่าวอนุรักษ์แหน่ สวัสดีครับ